แต่ว่าเนี่ยลูกเป็นเจ้าของหน้า
ยั่วๆจ้าพี่น้องกินส้มบักม่วงมาเด้อ
ประมาณสิบเดือนแล้ว
มาจะเถื่อ
มาหายังกระโดดกัน
สบายดีพี่น้อง
น้อง
กินส้มพี่น้องจ้า ส้มบักม่วงเจ้าค่ะ
โอ้น้ำลายแตก
สดๆจากต้น
ใครกินท่านกับท่านถ้ากินบ่ท่านกับเบิดปลา
โอ้ยบริยานเบิด
กำลังเฮิม
ขาวในอ่ะ
อย่าข้าวยาเลยยายลีสิไปเอามะขามน้อย
งานหัวหน้าบอกว่า
อยากต้นยังไงเนี่ยคือสิแซ่บว่า
มันมันๆเนาะอันนี้มักม่วงสามฤดูได้พี่น้อง
มันไม่ชอบ
เออ
เนาะ
มันมันกันจังวะ
มัน
บันมันหวานบันมันสุกนะแซ่บแซ่บนะ
มันบ่ชอบไหนแท้
คุณยาย
คืออะไรเนี่ย มันเผ็ดมา
มันกรอบได้มักม่วงอะไรนะ
ตัวนี้
ยังเผ็ดบ่แม่นจะหวานเออตัวนี้แซ่บบ่พริกดิบ
บ่เป็นเรื่องแก่
คุณยายไปแล้ว
ชื่อว่าชาวบาท
มาคั้นหน่อยเลย
แม่นถือกันเนาะ
คำหน่อย
กรอบ
เราไปหาเสือพวกนี้
กรอบดีปะ
กรอบดีเลย มันบ่ค่อยสมปานใด
อันนี้ก็เป็นช่องเถื่ออะไร
เขาเอาไปเป็นดอกไปสามมาดูในห้องน้
เป็นดอกให้ลืมบ่จัก
นี่ไงขูดใบนักนัก
ของเราก็หังกับเป็ดไงตะโกบักใหญ่ๆอย่างใดนี่
เข้ากัน
กงคำกุกง่าย
อืมกกใหญ่สำม่วงมันเลยนี่
กกในคันน้องนะบอก
ไปซื้อของพ่อใหญ่ในบ้านนี่พี่น้องหน่วยละสิบบาทหน่วยใหญ่แฮง
เนาะพอซื้อเนาะ
ก็พอซื้อ
แล้วแถมตั้งว่าสี่หน่วยพวกว่า
ยังดกอยู่บ่จ้อย
ขึ้นมาบ่ได้ขึ้นอัน
ขึ้นนะนี่
เนี่ยน้ำเกลือ
กินสมแก้ง่วงพี่น้อง
ปากว่า
เริ่มเป็นบ่าวแล้วกินยันเพชรก็ได้นะ
อยากเอาเมียแล้วท
พอดีแล้วกับเงินโฮมนะแต่งเมีย
แม่ที่น้องก็มีเด็ก
โอ้ยให้พักผ่อนเด้อ
อันตัวตัวของข่อยยังบ่ทันเบิ่งอยู่
โอ้ยให้เข้าน้ำแหน่
สัวผู้มาน้ำล้างจะมีหม่องข้าว
กวาดแต่มือ
โอ้ยสิจ้ำหยอดหยอดจะหัวน้องคำ
ซับๆเอาเอา
<laughs>
แม่ย่ำเวลาเวลา
ย่าทอดน้ำมาลากิน
บ่มีย่ำลูกน้ำบ่มีลูกดูแล้วกระตุกเลยตุกใหญ่ของก็แล้วแล้วแบบของน้ำ
มันมันน่ะมันเพิ่มแล้ว
มันกรอบฮะ
ซับเอาจังแซ่บปาดบ่แซ่บมันกินบ่เต็มปาก
เนาะ
ครับครับครับ
สุดยอด
กรอบค่ะ
ไอ้คือคือมาข้างก่อนเจ้า
ตูดมาเลยนะหำ
ไข่จะเทียงบ่
แก้ว เออ
กินแล้วก็ไปหาอยู่หากินแน่จะไม่เฮ่เฮ่กันนี่ไร
เอากันนี้
จักสิไปหาหยังก็หากินแต่ว่าอันนี้น่ะน่ะ
หากินก็หากินง่ายก็ดอกหาเลาะเทียงนั่นเทียงนี่อยู่
อ่ะก็หัวมันมีไว้ตั้งไว้ได้หัวน่ะบ่ได้ตั้งบ้าไว้ซื่อๆได้หัวหน้าเออ
ย้ายบ้านนี้แล้ว
สิย้ายไปใจคะ น้ำเนาะ
ย่ายย่ายย่ายไปพุ่นเขากับน้ำคือเจ้า
แล้วสิไปอยู่กลางน้
เออปัจจุบันกลางน้
ำสิโไปหาบ่
กลางน้ำแล้วยังบ่แล้ว
ำกินแล้วแห้งคักบ่แล้วท่ามลง
หาหมู่บ้านเนี่ยบ่นะเข้าไปดูอยู่ในหมองเฮือนนะบ่คนนะ ไปสูงจักว่ะพอก็เห็นแต่คลิปเขาก็บ่ได้เบิ่ง
ไปโดน
แล้วเขาห้อยหันแล้วเขาเดือดร้อน
โคตรค่ะ
คอยใส่ไปเลี้ยง
โหดค่ะ
ไข่แต่เล็กบุกออะไร
ป้าป้ามาให้เลยนะไล่ออก
ม้อนเสียงเนี่ย
เออเรือมันเจ้านาซีซีนะ
ไก่ใช่กับไก่เนาะ
ไข่ของเราไง
โอ้มีนะสิป้า ฉันชอบมาทำนะครับมีอะไร มี
ซื้อไปเลย
ไปเบิ่งสายไปเนาะ
งับไปนะเฮ้ย มีจะกินแค่ศอก จะกินของป้ามึงจะกินของร้านนะคะมีดนะคะ
จ้ะกินน้ำกัน
ถ้าได้กินเป็นเมาแมวเขาแค่ที่กินแล้วถมแล้วจะตื่นก็ไข่เนาะ
บ่ได้เนาะจนนั้นบัดนอนแล้วมันสินอน
ชื่อน้ำแกงไม่ใช่กระติก
ผมก็ให้มาหันเลยไฟบัดบ่มี
ไฟได้บ่ไฟดับ
เออไฟกระดับ
ไปเมื่อคืนก็ผมไปเรียนแข่ง
คือแดดห่อนจ้ะเนาะ
ค่อยว่ายังมีโอกาสไฟก็ว่านอยู่มัน
เออ
แจ่วแจ่วปลาแดกกับแจ่วเกลือพี่น้อง แจ่วผักเทียม
เทียมเทียมของปวดสลอย
แค่ใจเลยว่าหวาน
เดี๋ยวว่าทำน่ะสิขึ้นไปไข่บนนอกมันก็แบบ
ใจขึ้นเลยใจ
ต้มด้วยจ้ะ
ไอตีมันจีขึ้นไปเลยแป
ปอดเอาเมื่อได้ ปอดเอาเมื่อได้ก็ต้มรส
ตาถูกลายที่ยังมันทุกอย่าง
ยังตูดเข้าอยู่เลย
บริกินโดนแล้ว
แม่เอาได้มันหมดชอบ
โอ้ยกระจับเอาเลย
จกบีบเอาไข่ในก้นมันนั่นบีบอะไรล่ะหันไป
ทางเงียนหันเลย
อ่า
มันจะเช้าให้จะบ่นอนดิ
ได้
ใช่หรือบ่
โอ้
ไปเปิดตู้ให้แล้วนะกินแรง
อะไร
ปลาสื่อมือนั่นแล้ว
น่ะไม่ได้พออยากให้นี่เพราะว่ามีอยากกินแย่งอีกโอ้ยบ่ได้ไปได้ดอก
ที่เผากินอยู่นี่บอก
เรากินอยู่นี่ละ
อย่าว่าอะไรเมื่อคืนก็ไปเอาเท้ามาลาบสุดท้ายผมว่าหมูกูซื้อไว้ ลาบเท้าเต็มหม้อเอาไปเทถิ่มมันบ่แซ่บว่าซั่น
มันเป็นอะไรมันแสบมันผาด
โอ้
เข้ามาผัก
ของหัวหน้าเพราะว่ามีแนวกินกับข้าวชิมข้าวมันเท่าแต่ว่า
คันทิวคันถิ่มตอนนั้นเอามาน่ะไข่อยู่ได้ อันนี้ปรุงแล้วเรียบร้อยยังใส่ถ้วยแล้วใส่หม้อแล้วเทออกนี่ห่วย
ไงแล้ว
มันถ่ายเออเดี๋ยวคอย
นั่งแล้ว
จะได้เครื่องปรุงแน่เนาะ
เออเสียดายพริกเป็นนัว
สิเสียดายเห็นยังอ้อย มีคนซื้อสักอย่าง
เบิ่งกระเป๋ากูนี่
ติ่มไว้ยังบ่มีผู้เอา
กระเป๋าหนามีแกลกแกลงแกลง
แก่ตัวนั้นตัวนี้ยังบ่มีผู้เอาบ่กระเป๋ามากันเลย
แล้วได้เงินเดือนคือมาหาแต่เล่าค่ะ
เอาอันนั้นก็ตอนเงินออกตอนนี้มันกระเป๋ามันแปะมันปุ่งแต่ยามสิ้นเดือน
พอกลางๆเดือนก็แวบบ่
เออก้อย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 
ไม่จะเอาความจริงมาเปล่าดิพี่น้องเอ้ย
พอถ่ายเดือนบ่
มนุษย์เงินเดือนเขาสิฮู้กันดอก พอช่วงต้นเดือนนี่ก็สิพอมีแน่ พอสิกลางๆเดือนแบบใกล้สิฮอดสิ้นเดือนนี่แบบมันเออง่ายๆแง่ๆเว้าก็บ่อยากออก
งานดูกระเดียกกระดอก
โอ้ยคักดิ
คืออีหยัง
จะอีหยังจะบ่
ยามแรงภาวะดองพี่น้อง
ค่า
ยามนี่ผัดบุญ
ประกันภัยทั้งค่าภัยกับมา
งานดู
ค่าภัยก็สองเดือนเด้หกสิบหกสิบสองพันเสียแล้ว
เอาใจโทรศัพท์
เอาโทษเสียเงืออ่อนเสียหางวานนี่เพิ่นว่าไปเสียค่าไฟเสียเพื่อนนะเด้อแต่ว่าเพิ่นก็เสียมา
สามเมื่อบาทวันมือนี้จะเบิดเท่าไหร่สามเดือน
เอ้า
บ่ง่าย
เป็นคนมีขาเนาะ
พวกมองสามฤดูเลยพี่น้องซื้อมาปลาปลีโอเกิน
กินฉันเอื้อมบ่
หากระเครื่อง
ต้องกระเครื่อง
หากระเขิงท้อง
อะไรเงี้ย
บ่หากห่อนท้องลง
คือเป็ดเนี่ยบ่กินแล้ว บริกินแต่เฮิงเนาะมะม่วง
ยามนี้มันบ่มีเด้ เพราะว่ามันมีแต่หมกม่วงสามฤดูนี่ล่ะมันเบิดยามหมกม่วงนะ
บ่เคยกิน
ก็ได้นี่ไปใส่เข็มมา
มอนขึ้นเอาให้แน่นะในกกเช้าในเทิงนะกกเช้าทั้งหัวปานอนนะจะเห็นยังก็กินตั้งให้ไม่พูดนะไปบ้าง
ป้าแจ่วเบิดอีหลีเด้เนาะผู้จนบ่เหลือ
บ่จึงมา
แซ่บคักอีหลี
หาหมาก
เบิ่งจากแกนหาหมากเนี่ยหมากบักใหญ่เนาะ
อ่ะมันพอดีกินให้มันมา
พันยังไงพันลุงยังไงก็เบิด ไปลงเบิดไม่โทษ
พัดลงเบิดเบิดแจ่วกับเบิดแต่ปะนี้
ไม่ใช่บ่าวทองได้ไปทางไหน
ว่าสิบ่อยากลอกเบิดว่ากินบ่เบิดดอกว่า
ผมอยากจะ
เบิด
แต่บ่อยากจะคือ
พอดีเป็นหกหมาก
นี่กับพ่อได้เลย
นั่ง
เดี๋ยวผมก็นั่งกินน้ำกันอยู่นี่ถ้ายัง
ปิ้งปิ้ง
ทางลงมา
ตกเฮือนเด้อ
เราลงน้ำขึ้นมา
ตอนนี้เสียงนะบัดนี้
ทั้งมาทั้งอ่าคนพวกกิ๊กก็ถึงหันแล้ว
เอาเงินก่อน
ยัง
ตัดผมให้มันเถาใหญ่หน่อยเด้อ
เออ
มันยังเย็น
เอาลูกคือน้องทำนั่นแหล้ว
มันถึง
ก็บุกไปไป
ฮอดยามแล้วบ่
ต้องตัดเนาะแรงเงินไปจากกรุงเทพอ่ะแรงเงินมาเนี่ยไปกูตัดผมนะขึ้นราคาแล้ว
เออ
บ่ได้เงินเพิ่นว่า
ก็แม่
ก็พอขึ้นแล้วเนาะ
เช้าบาทก็ยังธรรมดาอายุคงมื้อนะ
กี่ห้าบาทกี่เท่าไหร่กี่บาท
เก้าบาท
เก้าบาท
เดี๋ยวนี้เด็กน้อยนะหัวสิบพันผู้ใหญ่สิบห้า
ที่ชอบนะ
อืม
ไม่ต้องมาพาพายเรื่องหรอก
มันขายถือมันตัดถือโคตร
มันจะน้ำนะกิน
ตัดหัวหนึ่งเกือบชั่วโมงบัดนี้เนาะ
หาซีผู้เด้อหัวผู้ใหญ่
สิบบาท
หมาที่หกแล้วนะพี่น้อง
ตัวเต็มแล้วเอาแต่สี่สิบ
ย่อมพี่น้อง
เปิ่นเปิ่นผู้นี้นะ
ใส่ตู้เย็น
ว่าแต่ท่านเมื่อแล้วก็ให้แต่เก้าบาทมาเมื่อตัดกันใช่บาทจ้าแล้วหรอ
บ่ได้ของหายช้ำนะ
บ่ให้ได้บ่ให้เกินนะให้จำนะ
เอาเจ้าคือยาแล้ววะพอปาดมาที่หกกับยาเอาแล้ว
โชคบุญจักคือสีเขียวหมาโห
ยังอยู่หมากที่หกนี่เบิดแทนเบิ่งเบิ่งย่านแต่แจวเบิดก่อนนั่นแหละ
ยังอยู่สวยยัง
มาทุกเราว่าแซ่บ
เอาเบิดถ้วยให้กินถ้วยนี้เนาะ
สู้ตายซะบุญ
โอ้ยมันชอบมากเนี่ย
เอาจ้ะ
เจอประแดกไทยดิ
ของโตแล้วมันเพชรเนาะ
เพชรบอก
เพชรตัวนี้เจ้ามากินดิ
มันเผ็ดอะไร
หัวกระเทียมเนี่ย
บ่พอไงบ่จังหาหงมาบอกว่า
ป้าผู้พันน่ะชิวอะไรกินป้าป้ากินใช่ไหม
ตัวพี่น้องบาดเขาใจ
น้องมาเลือแต่ตัวชมได้บานหนาคุณได้น่าจะพาหมาเคี้ยวนี่ก่อน
กินเติงแท้อิ่มบ่หรืออะไร
ทำท่าแบบจงมาให้ป้าว่าซะ
กินบุญบัดนี้
กินละลาย
ของน้ำก็เฮ็ดเองเนาะ
ใครดี กินพร้อมกันหลายคนบัดนี้ยันบ่มีห้องน้ำให้เข้าติ
อะไรอย่างเดียว
เที่ยวเขาของน้ำเหมือนกัน
เพลงมึงชื่อยาทั้งหัวขดปั๊บแล้วไปแล้วเพลง
หนึ่งร้อย
ร้อยหนึ่ง
ซื้อเครื่องซื้อเสื้อผ้าอะไรซื้อมาเลย
อืม
เจ้าเมื่อนั้นคือบ่สัน
สิเบิดอีหลีบ่นี่หมากที่หกนี่
อยู่ในไส้หันคลายเครื่องอ่ะบ่นั่งพื้น
โอ้ยเงินเขาอีโล
เงื่อนแล้วนะมันมีเบิด
ทางออกอันไปทาง
ทาง
โอ้ยเขาบ่ค่อย
ทางไปบ้านคุ้มพุ่น
เงื่อนเขาปิดไว้จะเขาเปิดหรือบ่
เปิด
เปิดเดี๋ยวนี้นั่นมันแล้วดำหน้าแล้วมันเปิดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
กินอยากลำหน้ากายไม่ได้กับบ่เห็น
ไปก็เอิ้น
ลังแรกเลย
ลังกคูณในน้ำบ้าน
ลังแรก
คูณผ่าคงชีไปเนี่ย
เอองูแงกไปแล้วก็แม่นแล้วร้อย
ทางนี่
ครัวมือเลย
ทางขั้วมือเข้าไปเข้าไปแต่ขั้วมือ
เปียกเลยทั้งนี้
เครื่องร้ายเสื้อผ้าร้ายเต็ม
เครื่องมันเฮียนแล้วนะ
นักเรียนกับบ่ให้เว้า
มักแบบได้
มากรุ่นไหน
ยือส่งข้าวสารมาให้ได้ตัวละเจ็ดสิบบาทของยายบุญซองโตของข่อยซองโตนี่ส่งข้าวสารบ่อันนี้ไปส่งว่ามาจอยนุ่งนะอันยาว
เลือกเอาเนาะมักแบบใดรุ่นใด
นี่เพิ่นมาเหยาะไว้นี่ตัวนี้จับแล้วส่งแบบนั้น
ซื้อมาให้แม่ใส่
โอ้ยกูรู้นุ่งบ่ขาดส่งจริงๆ
นุ่งสบาย
ของกูน่ะที่ซื้อ
อันนี้มันนุ่มนุ่มนวล
คายยัง
มันนุ่ม
โอ้ยขายเบิดเลยนั่งอันนั้น
คือว่าเขาใช้งงราคาเหลือคือแห้งแล้วปะโก้แห้งค่อย
โอ้ยยันจะแหล่บ่อิ่มกินบัดจะแหล่
มักแบบอ่อนๆ
ยาอะไรกินรส
นุ่งบ่ม่วน
เขายาเบิดพี่น้อง
ป้า
ฮะ
แต่แหละผู้พันน่ะสิบ่ได้กิน
ให้แม่เฒ่าแหล่แล้วกินเบิดผู้เดียว
ทำท่าว่าจุ่มจุ่มแล้วในแนวนี้ถวยก็จนสิบ่ได้ละ
จ้อยก็ไป
แม่เฒ่าเศร้าแล้วซะเศร้าแล้ว
เช้าจะย่ามกิน
เศร้าแต่ยามกิน
ว่าหัวหน้ามึงแล้วผมเห็นบ่ถูกมึงเที่ยงนอนอยู่แล้วก็สิ
โอ้ย
สมบ่บ่เราบ่กินสมบ่
แล้วยังบ่
กินเมื่อเราเล่นน้ำอยู่นะหันอะไร
บักแล้วนอนอยู่ค่ะ
โอ้ยนอนน่ะเที่ยงของมันนั่นรถถีบนะเห็นเลยค่ะ
เบิดอะไรเหลือแต่แจ่วเหลือแต่แจ่วมาคำหน่อย
ที่เก็บมาใจตัว
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วเนาะ
บ่ได้กินเลยไม่กินลายไปนะ
เบิดไปหกหมาก
เบิดโทรมา
มีแต่หมากบักใหญ่นี่ เบิดแล้ว
คืบนะตอน ว่านเข้าไป
พี่น้องคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในซ้ำนี้แล้วเนาะ พอกันคลิปหน้าพี่น้องแก้ฮ้อนหรือ
สบายดีพี่น้องจ้า
กินบักม่วงแก้ฮ้อนเนาะสบายดี
เพชรเจียว
ไปเลี้ยงงู
ไปเลย
ยังบ่ยาอยู่สองคน
แสดงแล้วขึ้นไปนอนแล้วท่านได้ไปดอก